จาก EP ที่แล้วเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยที่เกาะงามและหาดอนุสรณ์สถานเกาะช้าง และ EP นี้ผมจะเปิดตัวแฟนผมครับ
แล้วก็ผมจะเปิดตัวแฟนผมด้วยนะครับ ผมจะเปิดตัวแฟนผมด้วยนะครับ
ฮั่นแน่อยากรู้กันละสิ
คนอื่นอยู่
ก็ไปดูต่อกันได้เล
สวยมากสวยมากสวยมาก
ย
โอเค ไป
หลังจากจบโปรแกรมของวันนี้ ผมก็เดินทางกลับที่พัก
แล้วนะครับ Journey ends
ที่มีชื่อว่า Journey's end homestay เพื่อกลับไปพักผ่อนนั่นเอง
ไปกัน โอเคครับ ก็ถึง Journey's End เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปเช็คอินกับพี่อังตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เป็น homestay นะครับ ตรงนี้เป็น homestay เนาะเป็น มันก็ร่มรื่นนะครับ ก็ homestay เนาะซึ่งผมก็ชอบพักอะไรแบบพวกนี้อยู่แล้วนะแล้วก็เมื่อกี้มีพนักงานต้อนรับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งนะสีขาวหมานะครับผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะ เข้าไปเก็บของ อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นั่นแหละ ไปเดี๋ยวค่อยรีวิวห้องนะครับไปผมไปเก็บของก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ Journey's End ไป
ที่ผมเลือก homestay แห่งนี้ ก็เพราะว่าเป็นที่พักที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ที่เราเพิ่งจะไปเที่ยวมา และที่กำลังจะไปในวันพรุ่งนี้ มันสะดวกต่อการเดินทาง และราคาก็ไม่แพงอีกด้วย เหมาะสำหรับสายประหยัดงบแบบเรา แถมมีกึ่งชายหาด กึ่งป่าโกงกาง และเกาะพร้าวในเกาะพร้าวนอกอยู่ข้างหน้าที่พักเลย ห้องจะมี 2 แบบ 2 ราคา ต้องขอขอบคุณพี่อังมากๆครับ ที่เปิดห้องให้เรารีวิว แบบแรกจะเป็นห้องแอร์ราคา 1,250 บาท ไม่รวมอาหารเช้า เป็นบ้านแบบกระจก ห้องสวยสะอาด มีข้าวของเครื่องใช้ครบทุกอย่าง และแบบที่ 2 จะเป็นห้องพัดลมราคา 600 บาท ไม่รวมอาหารเช้า จะเป็นบ้านแบบไม้ไผ่ มีข้าวของเครื่องใช้ครบทุกอย่างเหมือนกัน ขาดแค่คนมาเคียงข้างเท่านั้น แฮ่
ก็นั่นแหละนะ นี่ก็คือห้องนอน 600 บาทของเรานะครับผม แล้วก็ผมจะเปิดตัวแฟนผมด้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับแฟนเรานะครับเนาะ <laughs> ก็เขาบอกว่าตอนตกดึกอ่ะมันจะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่ามันก็จะเย็นลงอยู่นะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ใบจากปะผม ทำไมผมลืมวะ ผมงงมากเลยอ่ะ เออใช่แหละช่างเถอะ แล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำของเรานะครับผม นี่ก็ไม่ได้แย่ครับ 600 บาท เกาะช้าง 600 บาทนะครับผมนะ เนาะ เออ นั่นแหละครับ ไป เดี๋ยวผมไปหาข้าวกินก่อนนะครับ เพิ่งทำอะไรเสร็จนู่นนี่นั่นเนาะ นั่นแหละ ไป
ที่นี่ก็จะมีบาร์เครื่องดื่มและอาหารตามสั่งอยู่ในที่พักเลย ไม่ต้องออกไปไหนไกลให้ยุ่งยาก และราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไป
ครับผมก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาเนาะก็คือแบบอยากดื่มด่ำบรรยากาศบ้างนะครับอยากนั่งฟังเสียงคลื่นแล้วก็นั่งดูดาวนะครับผมนะตรงบาร์นู้นนะครับมีทุกอย่างนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมกับข้าวมีตามสั่ง นะครับผมส่วนราคาก็ถือว่ามันปกติมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับอยู่บนเกาะอะไรเนี้ยมันก็ชาร์จเพิ่มแค่ 10-20 บาทอร่อยด้วยนะครับผมนะ <laughs> นั่นแหละเนาะ ในส่วนของพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ โปรแกรมอัดแน่นมากๆเลยนะครับนะ ส่วนจะมีอะไรบ้างก็ อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผม <laughs> ส่วนคืนนี้ผมก็ขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมราตรีสวัสดิ์ทุกคนฝันดีนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะครับผมในวันที่2ของเกาะช้างนะครับผมนะก็ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่หน้าชายหาดเขาเรียกว่ากึ่งชายหาดกึ่งป่ากงกลางของที่พักนะครับนะเห็นไหม นั่นแหละเนาะ ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 8:15 น.นะครับน้ำมันก็จะลดเนาะเพราะมันเป็นช่วงเช้าเขาเรียกว่าน้ำขึ้นน้ำลงอะเนาะปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับนะผม plan ไว้ว่า ผมจะไป ชุมชนหมู่บ้านสลักคอกก่อนนะครับ เพื่อไปนั่งเรือมาดนะครับผมก็ตกอยู่คนละ200 บาทนะครับถ้าไปกับแฟนหรือเพื่อนนะครับก็แต่ถ้าไปคนเดียวนะครับก็300 บาทนะครับผมไปได้เหมือนกันนะครับเพิ่งโทรไปถามเมื่อกี้นะ มีรอบ 8 โมงกับ 8:40 นะครับเดี๋ยวจะรีบไปแล้วตอนนี้มัน 8:15 แล้วไม่ไกลมากเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละนะกลับมาแล้วก็จะ พายคายักไปที่เกาะพร้าวในเกาะพร้าวนอกนะครับเห็นไหมครับ นั่นแหละเนาะไปเดี๋ยวผม รีบทำอะไรให้มันเสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผมอันนี้มันหอยนางรมหรือว่าหอยแครงครับ เต็มเลยเห็นไหม นั่นแหละไป โอเคครับทุกคนมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสลักคอกนะครับผมไป
จากนั้นผมก็มุ่งหน้าไปยังชุมชนสลักคอกอีก 5.3 กิโลเมตร ไม่ไกลมากเท่าไหร่จากที่พัก แต่พอไปถึงก็ช่างโชคร้ายที่เมฆฝนกำลังจะตั้งเค้า จึงทำให้คนในชุมชนต้องปฏิเสธที่จะพายเรือ เพราะคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวมาก่อน เสียดายแทนทุกคนที่รอชม ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้ากลับไปยังที่พัก เพื่อไปทานข้าวเช้าแทน ข้าวเช้าของที่นี่จะเป็นเซตข้าวต้มและกาแฟในราคา 80 บาท หลังจากผมทานเสร็จ ผมก็เตรียมที่จะไปทำ plan อื่นๆ นั่นก็คือการพายเรือคายักนั่นเองครับ เพื่อที่จะพายเรือไปเกาะพร้าวนอกให้ทุกๆคนได้ชมกัน
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมกำลังจะพายเรือคายักไปยังเกาะพร้าวนะครับผมเกาะหาดทรายขาวนะครับเกาะพร้าวนอกนะครับ โอเคไป แล้วผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนระหว่างพายนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับเนาะ ไป
แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดอีกครั้ง เมื่ออยู่ๆคลื่นลมก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับทุกคนก็ตอนนี้ผม จะพาไปถึงตรงเกาะพร้าวในนะครับ เกาะหาดทรายขาวนะครับ แต่ว่า ลมมันแรงนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เราอยู่กลางนะครับกลาง ทะเลเลยนะครับนะเห็นนะครับ นะครับดู ก็ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็น หรือพายเรือคายักไม่เป็นอย่าหาทำนะครับผมก็ตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะต้องตีเรือกลับจริง ๆ แล้วนะครับ เพราะว่ามันคลื่นลมมันแรงนะครับผมเสี่ยงฝนนะฮะเสี่ยงพายุมากเลยนะครับก้อนเมฆมันตั้งเขาอะไรหมดแล้วเนาะ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะ กลับแล้วนะครับผมเป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ไปอีกแค่นิดเดียวเอง เสียดายมากนะครับ แต่ว่าด้วยความปลอดภัยเนาะ ไป
และเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ผมจึงเลือกที่จะหันลำเรือกลับเข้าฝั่ง เพื่อหนีพายุฝนนั่นเอง
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่กลางทะเล ไปยังไงไม่ไปทีลมมันแรงนะครับ นิดเดียวจะถึงฝั่งแล้วครับ ไม่เป็นไรสู้ไว้ นะครับ ครับทุกคนก็ผมพาไปถึงฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยว่ามันมีฝนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นสายที่มันเส้นขาวๆนะครับนั่นคือฝนนะครับ ถ้าเราตัดสินใจไปถึงเกาะ ตอนนั้นนะคือติดเกาะเลยนะครับนะ ผมตัดสินใจถูกนะครับคือนะลมแรงมากเลยนะครับ ก็มันกำลังไล่มานะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเก็บของทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ <sighs> ขอบคุณตัวเองนะครับผม ไป ก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้นะครับว่าฝนมันตกนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ ก็เป็นเวลาที่ต้องเช็คเอาท์นะครับ ผมได้ทำการเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาสั่งข้าวทานที่นี่เลยนะครับ จะได้ยิงยาวไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ plan อะไรไม่ถูกแล้วนะครับ ผม plan ไว้ว่าจะไปหมู่บ้านสลักคอกแล้วก็ ไปดูป่าชายเลนนะครับนะ แต่ว่า ตอนนี้พังหมดแล้วพังหมดเลยนะครับนะไม่เป็นไรนะครับ ธรรมชาติรังสรรค์เนาะเรามาหน้าฝนด้วยแหละนะนะครับเดี๋ยวผมก็ไปทานข้าวก่อนนะครับนะ เดี๋ยว ไว้ยังไง เดี๋ยวเจอกันนะครับผมนะ ก็มี พนักงานต้อนรับนะครับ มานั่งเป็นเพื่อนเรานะครับผมนะ <laughs>
ต้องขออภัยผู้ชมที่น่ารักของผมด้วย
เหมียว
ที่คลิปนี้พาทุกคนพลาดไปถึง 2 กิจกรรมเลย
เหมียว
อดเห็นความเพลิดเพลินที่ผมตั้งใจจะพาไปชม ยังไงก็ต้องขอโทษกันอีกครั้งนะครับ และมันก็ถึงเวลาที่ผมต้องบอกลาพี่ๆป้าๆกันแล้วครับ
ไปแล้วนะครับกลับแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับ
ในความโชคร้ายก็ยังพอมีความโชคดีอยู่ ที่ฝนเลือกที่จะหยุดตกให้เราเพื่อที่จะได้ไปเที่ยวกันต่อ
ไปครับทุกคนถึงเวลาที่ต้องบอกลาพี่อังแล้วก็ Journey's End แล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวพอมีเวลาพาทุกคนไปชมป่าชายเลนอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับผม ไปกัน
ใช่ครับ จุดหมายต่อไปของเราก็คือป่าชายเลนสลักเพชรหรือสะพานแดงนั่นเอง
ไป
เดินทางอีกเพียงแค่ 15 นาที ก็จะไปถึงจุดหมายปลายทาง ป่าชายเลนสลักเพชรเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ไม่ต้องเสียค่าเข้า แค่เสียค่าที่จอดรถคันละ 10 บาท เป็นสะพานที่มีความยาวประมาณ 520 เมตร ไว้ให้ศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศของป่าชายเลนแบบไอคนนี้
ทุกคนครับอันนี้มันคืออะไรครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยอธิบายให้ผมหน่อยนะ มันก็แปลกตาหน่อยครับมันเหมือนแบบเป็นรังแบบ เหมือนมีอะไรมาสร้างอ่ะ ใครรู้ก็อธิบายให้ผมฟังด้วยนะครับไป เดินกันต่อ
และเดินไปกันต่อกับสะพานไม้สีแดงที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ ตัดกับวิวป่าไม้รอบๆสวยงามมาก บรรยากาศเหมาะแก่การฟอกปอดจริงๆครับ
ทุกคนดูนี่ครับ <laughs> สวยมาก 360 องศาเลย วู้ นี่นะ แล้วมีหมอกด้วย ภูเขา ไปเจอกันต่อครับ
เป็นทางเดินป่าชายเลนที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยไปมาเลยก็ว่าได้ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเอง มันสดชื่นกว่าในคลิปมากมายครับ
เช็คอินกันหน่อยครับวู้เสียงดังไม่ได้คนอื่นอยู่ <laughs> สวยมากสวยมากสวยมาก ก็ตรงนี้สิ้นสุดเขตป่าโกงกางแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นี้เลยนะครับนะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับผมนะ มีความสำคัญด้วยนะในเรื่องของทะเลอะไรแบบนี้เนาะครับก็มีต่างชาติ มานั่งเล่นนอนเล่นนะครับผมมาเดทกันอะไรตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วนะครับเพราะว่ามันบ่ายครึ่งแล้วนะครับบ่าย 25แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปนะครับก็จะขับรถไปถึงต้องคืนรถเขาอีกเนาะนั่นแหละครับนะ ไปเดี๋ยวเราไป กันต่อครับ
และมันก็ถึงเวลาที่ผมต้องกลับแล้ว ผมจึงได้นำรถไปเติมน้ำมันก่อน แล้วไปคืนรถที่บ้านริมทะเลที่เดิม เพื่อที่ต้องนั่งเรือกลับฝั่งในรอบบ่าย 2:30 จากนั้นก็ให้มาซื้อตั๋วเรือกลับฝั่งที่ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะช้าง ผมเลือกกลับในรอบบ่าย 2:30 ราคาตั๋วเรือ 80 บาท พอหลังจากซื้อเสร็จแล้ว ก็เดินขึ้นเรือกลับเหมือนเดิมได้เลยครับ พอถึงฝั่งแล้วก็ให้เดินกลับไปตรงโดมที่เป็นจุดพัก เพื่อไปซื้อตั๋วรถกลับกรุงเทพนั่นเองครับ เราได้รอบ 4:20 น.ราคาตั๋วจะอยู่ที่ 290 บาท ไม่รวมค่าสองแถวนะครับ เราจะต้องจ่ายแยกอีก 100 บาท เพื่อที่จะให้รถสองแถวไปส่งเรายังจุดจอดรถแสนตุ้งเหมือนเดิม และมันก็ถึงเวลาที่ต้องกลับกรุงเทพกันแล้วครับ ขากลับก็ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงเหมือนเดิม
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมยศด้วยนะครับมันสำคัญต่อสมยศมากจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้และทริปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบายครับ